เรื่องทักษิณป่วยทิพย์ติดคุกทิพย์ลืมลุงตู่กับวิษณุได้ไงตอนที่สามดีลลับลุงตู่ทักษิณมีโซ่ข้อกลางเมื่อสันติพร้อมย้ายภูมิใจไทยพร้อมดูดงานนี้ใครยังอยู่ใครจะไปพรรคจะยังไงลุงป้อมไม่รู้ไม่รู้ ข่าวปนคนคนปนข่าว เรื่องทักษิณป่วยทิพย์ติดคุกทิพย์ลืมลุงตู่กับวิษณุได้ไงตอนที่สามดีลลับลุงตู่ทักษิณมีโซ่ข้อกลาง หลังจากลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีประกาศยุบสภาเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม หกสิบหก เป็นรัฐบาลรักษาการแล้วจัดให้มีการเลือกตั้งทั่วไปในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม หกสิบหก ผลปรากฏว่าพรรคก้าวไกลได้สสรวม หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คนพรรคเพื่อไทย หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คนพรรคภูมิใจไทย เจ็ดสิบเอ็ด คนพรรคพลังประชารัฐ สี่สิบ คนพรรครวมไทยสร้างชาติ สามสิบหก คนพรรคประชาธิปัตย์ ยี่สิบห้า คนพรรคชาติไทยพัฒนา สิบ คนพรรคประชาชาติ เก้า คน พรรคไทยสร้างไทย หก คนพรรคชาติพัฒนากล้า สอง คนพรรคเพื่อไทยรวมพลัง สอง คนที่เหลืออีก เจ็ด พรรคได้พรรคละ หนึ่ง คน ถ้าเป็นรัฐธรรมนูญก่อนหน้านั้นลำพังแค่พรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยสองพรรคก็จับมือกันตั้งรัฐบาลโหวตนายกได้แล้วเพราะมีเสียงรวมกันถึง สองร้อยเก้าสิบสอง เสียงเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคือ สองร้อยห้าสิบ ไปถึง สี่สิบสอง เสียง แต่กติกาตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ระบุไว้ว่าการโหวตนายกต้องได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภา ห้าศูนย์ศูนย์ สองห้าศูนย์ คือให้สมาชิกวุฒิสภา สว มาร่วมโหวตด้วย ดังนั้นคนที่จะเป็นนายกต้องได้รับความเห็นชอบ สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงขึ้นไป สว สองร้อยห้าสิบ คนในยุคนั้นมีที่มาจากการสรรหาของคณะกรรมการที่คสช.แต่งตั้ง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คนอีก หก คนเป็นสวโดยตำแหน่งและ ห้าสิบ คนมาจากการเลือกกันเองในกลุ่มอาชีพ ดังนั้นสวส่วนใหญ่จึงเป็นคนในสายลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับสายลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นหลัก เมื่อพรรคก้าวไกลชนะเลือกตั้งจะมีโอกาสในการจัดตั้งรัฐบาลก่อนโดยพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีมีนโยบายแข็งกร้าวชัดเจนแน่วแน่ว่าต้องแก้มหนึ่งร้อยสิบสองเป็นลำดับแรกจะมีเพียงพรรคเพื่อไทยและพรรคเล็กอีกไม่กี่พรรคเป็นแนวร่วม ไม่มีพรรคการเมืองหลักๆในสายอนุรักษ์นิยมอย่างภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์เข้าร่วมที่สำคัญสวประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เอาด้วย ผลการโหวตพิธาเป็นนายกจะมีผู้เห็นด้วยเพียง สองร้อยสามสิบสี่ เสียงไม่เห็นด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เสียงและงดออกเสียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เสียง เฉพาะในส่วนของสวเห็นด้วยแค่ สิบสาม เสียงไม่เห็นด้วย สามสิบสี่ เสียงและงดออกเสียง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า พรรคก้าวไกลตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จพิธาไม่ได้เป็นนายก มีเรื่องเมากันว่าพิธาไม่ได้อยากดึงดันเรื่องแก้มหนึ่งร้อยสิบสองเลยอยากยอมใจจะขาดเพื่อตัวเองจะได้เป็นนายกแต่เจ้าของพรรคตัวจริงที่ติดโทษเว้นวรรคทางการเมืองสิบปียืนกรานว่าต้องแก้เพราะกลัวพิธาได้เป็นนายกแล้วจะติดลมบนจนด้อมส้มไม่เห็นหัวตัวเอง พิธาเลยต้องยอมกล้ำกลืนกับฉายานายกโซเชียลเน็ตเวิร์กนายกรถแห่นายกว่าว จากนั้นก็มีข่าวดีลับตั้งรัฐบาลข้ามขั้วโดยมีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำร่วมกับพรรคการเมืองฝ่ายอนุรักษ์นิยม ทั้งที่ตอนหาเสียงนั้นพรรคเพื่อไทยประกาศย้ำทุกเวทีว่าจะไม่มีทางร่วมกับพรรคที่สืบทอดอำนาจเผด็จการคสช.คือพรรคพลังประชารัฐกับพรรครวมไทยสร้างชาติโดยเด็ดขาด กระแสข่าวช่วงนั้นมองว่าคนที่ไปดีลกับทักษิณเจ้าของพรรคเพื่อไทยคือลุงป้อมหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ไม่มีใครคิดว่าเป็นลุงตู่เพราะช่วงลุงตู่เป็นนายกนั้นใครพูดถึงทักษิณเป็นไม่ได้ลุงจะออกอาการหัวร้อนโกรธกริ้วขึ้นมาทันทีดีไม่ดีจะทุ่มด้วยโพเดียม ครั้นถึงวันโหวตเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีคือวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม หกหก ซึ่งเป็นวันเดียวกับทักษิณนั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวกลับประเทศไทยผลปรากฏว่าที่ประชุมมีมติ สี่ร้อยแปดสิบสอง ต่อ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เห็นชอบให้เศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่โดยมีผู้งดออกเสียง แปดสิบเอ็ด ในจำนวนที่โหวตเห็นชอบนี้นี้เป็นคะแนนจากสวถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เสียงและยังมีสสประชาธิปัตย์อีก สิบหก เสียงที่แหกมติพรรคตัวเองมาร่วมโหวตหนุนเศรษฐา เมื่อเช็ครายละเอียดของสวหนึ่งร้อยห้าสิบสอง เสียงที่โหวตหนุนพบว่าส่วนใหญ่เป็นสวสายลุงตู่ทั้งอดีตผบ.เหล่าทัพและอดีตรองหัวหน้าคสช.ที่ร่วมยึดอำนาจรัฐบาลยิ่งลักษณ์รวมทั้งพลเอกปรีชาจันทร์โอชาน้องชายของลุงตู่ ด้วย ส่วนสวสายลุงป้อมงดออกเสียง เศรษฐาได้เป็นนายกเพราะลุงตู่คนที่มีดีลลับกับทักษิณคือลุงตู่ไม่ใช่ลุงป้อม นี่คือหลักฐานที่ยืนยันว่าดีลลับระหว่างลุงตู่กับทักษิณมีจริง และโซ่ข้อกลางที่เชื่อมร้อยขั้วอำนาจระหว่างทักษิณกับลุงตู่ก็คือกลุ่มทุนผู้ให้การสนับสนุนพรรครวมไทยสร้างชาติหรือพรรคลุงตู่นั่นเอง ดังจะเห็นได้จากหลังการตั้งรัฐบาลเศรษฐาทวีสินพรรคลุงตู่ก็ได้โควต้ารองนายกควบรัฐมนตรีว่าการพลังงานไปครอง ถึงวันนี้แม้ลุงตู่จะวางมือทางการเมืองไปแล้วแต่สมการขั้วอำนาจที่มีทักษิณโซ่ข้อกลางลุงตู่ยังคงอยู่ เนวินชิดชอบกินข้าวกับสันติพร้อมพัฒน์ เนวินชิดชอบกินข้าวกับสันติพร้อมพัฒน์ เมื่อสันติพร้อมย้ายภูมิใจไทยพร้อมดูดงานนี้ใครยังอยู่ใครจะไปพรรคจะยังไงลุงป้อมไม่รู้ไม่รู้ ภาพมันฟ้องคนการเมืองเขาว่ากันแบบนั้นและรอบนี้ดูเหมือนจะฟ้องตรงถึงใจลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ภาพที่ออกมาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่โรงแรมหรูกลางกรุงบอกอะไรหลายอย่างมากกว่าคำว่ากินข้าวด้วยกันเฉยๆเพราะสันติพร้อมพัฒน์ฉายาสันติพร้อมมากแกนนำพรรคพลังประชารัฐจูงมือนายกอบจังหวัดเพชรบูรณ์อัครเดชทองใจสดรวมกินกินข้าวแกล้มการเมืองกับเนวินชิดชอบและชาดาไทยเศรษฐ์ของภูมิใจไทย กินข้าวกันพร้อมจงใจปล่อยภาพออกมาให้เกิดเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่างานนี้สันติพร้อมมากจะเอาหกสสเพชรบูรณ์ในมือสันติแพ็คกระเป๋าออกจากป่ารอยต่อมาซบภูมิใจไทยเพื่อเพิ่มอำนาจต่อรองกับเพื่อไทยแกนนำรัฐบาลที่วันนี้โนสนโนแคร์ภูมิใจไทย ภาพประกอบกระแสข่าวลือแต่จังวมันน่าคิดเพราะเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมาอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าภูมิใจไทยเพิ่งเซ็นแต่งตั้งจิตราหมีทองทีมงานคนสนิทของสันติเข้ารับตำแหน่งที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยบังเอิญอะไรขนาดนี้ ถึงจิตราจะออกมาบอกว่ารู้จักกันนานแล้วแต่ก็อดถามไม่ได้ว่ารู้จักนานแล้วทำไมเพิ่งดึงเข้าทีมตอนนี้หรือกำลังเซตทีมล่วงหน้าเผื่อกลุ่มสันติย้ายบ้าน รู้ๆกันอยู่ว่านักการเมืองเก่าเกมอย่างสันติไม่ต้องรอให้ฝนตกขี้หมูไหล สันติพร้อมเสมอหากได้รับข้อเสนอดีๆอย่างน้อยไปหกคนต้องมีตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการหรือรมชรออยู่หรือไม่ ด้านลุงป้อมผู้ใช้ใจบันดาลแรงของพลังประชารัฐออกมาสะบัดยิ้มเบาๆยืนยันว่ากลุ่มสันติยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ พร้อมบอกคุยกับสันติแล้วทุกอย่างแค่กินข้าวไม่เกี่ยวการเมือง แต่ที่น่าสนใจกว่าคือคำตอบเรื่องอนาคตพรรคที่ลุงป้อมตอบตามสไตล์ว่ายังไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้ คำตอบแบบนี้ในทางการเมืองมันสะท้อนอะไร บางทีลุงอาจไม่ได้ไม่รู้รู้จริงๆหรือรู้แล้วแต่ยังพูดไม่ได้หรืออาจเป็นสัญญาณของการปลงอนิจจังมีเกิดก็มีดับคนมันจะไปก็ห้ามกันไม่ได้เหมือนหลายๆคนที่เคยอยู่กับพรรคแล้วค่อยๆทยอยจากไปเรื่อยๆไม่ใช่แต่ลุงป้อมที่อาจจะปลงคนนอกมองพรรคมองนักการเมืองของพรรคระหว่างที่พรรค ดี เอ็น เอ ลุงตู่อย่างรวมไทยสร้างชาติแต่เป็นเสียงพลังประชารัฐก็ไม่ต่างกันนัก ทั้งสองพรรคของสองลุงที่อดีตเคยยิ่งใหญ่เป็นพรรครัฐบาลวันนี้ชะตาเล่นงานบริหารพรรคเหลือแต่เปลือกที่คนการเมืองเริ่มไม่เกาะพากันโดดหนี คำถามวันนี้จึงไม่ใช่แค่ว่ากลุ่มสันติจะย้ายไปภูมิใจไทย แต่คือพรรคพลังประชารัฐจะเหลือใครและใครจะอยู่กับลุงป้อม ติดตามให้ดีมื้อหน้าอาจไม่ได้กินแค่ข้าวแต่อาจมีงานฉลองโปรย้ายค่ายอยู่ในเมนูด้วยก็ได้